การที่เราเสริมแมกนีเซียมเข้าไปในร่างกายค่ะ ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องนอนหลับ อาการออฟฟิศซินโดรมมันก็ดีขึ้นรอบเดือนที่ผ่านมาไม่ปวดประจำเดือนเลย เราไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดแล้วอะอาการเหล่านั้นของเราอะมันก็หายไป จะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับใจมันอยากจะหลับ แต่ว่าในหัวมันก็ยังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้รบกวนการใช้ชีวิตในตอนเช้าของวันต่อๆไปมาตลอดเราก็รู้สึกว่าต้องหาอาหารเสริมหรือว่าวิตามินมาช่วยไหมแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งคือแมกนีเซียมมันก็ช่วยเรื่องการนอนหลับของเราได้ ก่อนหน้านี้ก็เคยลองกินแบรนด์นึงไป การนอนหลับดีขึ้นไหมมันก็ยังไม่เห็นผลขนาดนั้น จนได้มาเจอ mag5 ของเภสัชกรเอกหลังจากทาน mag5 อาการคิดวิตกเยอะๆอ่ะมันก็ลดน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนที่เรากว่าจะนอนได้ก็ต้องตีสองตีสามช่วงนี้เป็นแบบก่อนเที่ยงคืนห้าทุ่มก็รู้สึกว่าโอเคหลับไปแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องการนอนทุกครั้งที่มีประจำเดือนวันแรกจะปวดท้องมากๆ จนทนไม่ไหวทั้งชีวิตกินยาแก้ปวดมาตลอดนั่งท่าเดิมนานๆ แล้วก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยเหน็บกินขาต้องคอยมาทุบๆๆยังไม่ สามสิบ ก็เหน็บกินบ่อยเกินไป แล้วก็โดยส่วนตัวเป็นคนที่ทำงานประจำต้องนั่งหน้าคอมตลอดทั้งวันอะแปดเก้าชั่วโมงบางทีกลับไปที่ห้องก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิมๆอีก มันก็ปวดเนาะคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมแบบวัยรุ่นทั่วไปอะแล้วหลังจากที่ทาน mag5 ไปก็รู้สึกว่าเห็นความแตกต่าง อาการเหล่านั้นของเรา มันก็หายไปรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเพิ่งสังเกตตัวเองว่าไม่ปวดประจำเดือนเลย เราไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดแล้วอะอาการออฟฟิศซินโดรมมันก็ดีขึ้นแบบเกือบทุกอย่างเลย พวกปวดหัวคอบ่าไหล่เหน็บกินเนาะบางคนมือชา มันก็ดีขึ้นเลย แปลว่าการที่เราเสริมแมกนีเซียมเข้าไปในร่างกายค่ะ ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องนอนหลับตั้งแต่แรกที่เรามีปัญหาเนาะมันดูแลเกือบทุกระบบร่างกายเราเลย แตกต่างเพราะว่าแมกนีเซียมแบรนด์แรกที่กินอ่ะกินไปสักพักก็จะรู้สึกว่าเหมือนท้องอืดๆหรือเปล่า จากที่เราดูนะคะ mag5 เนี่ยไม่มีแมกนีเซียมรูปแบบออกไซด์ค่ะ ที่จะทำให้เราอ่ะมีผลข้างเคียงท้องอืดท้องเสียมั่นใจได้แน่นอนค่ะปกติเราทานเช้าสองเย็นสองค่ะ mag5 by เภสัชกรเองประมาณเจ็ดวันเห็นผลรู้เรื่องนอนหลับเลย อยากฝากถึงคนที่อยู่ในวัยทำงาน ให้ลองเปิดใจทาน mag5 by เภสัชกรเองคือไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่จะได้อะคุณเห็นความแตกต่างแน่นอนค่ะ